แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะอยากจะไปขอพรให้สุขสมหวังกับหลวงพ่อปากแดงนี่ดิฉันบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนมีเคล็ดลับมาฝากกันด้วยไปชมเลยค่ะ
หากพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดดังที่จังหวัดนครนายกในเรื่องของการขอพรให้สมหวังเรื่องเงินเงินทองทองก็คงหนีไม่พ้นวัดพรามณีหรือที่เรารู้จักคุ้นหูกันในชื่อของวัดหลวงพ่อปากแดงนั่นเองค่ะวันนี้ตลอดข่าวจะพาไปกราบไหว้ขอพรและสาธุพร้อมๆกันส่วนจะมีเคล็ดลับยังไงบ้างไปชมกันค่ะ เมื่อพูดชื่อของวัดหลวงพ่อปากแดงหลายคนก็คงจะร้องอ๋อและก็คุ้นหูเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเพราะวัดหลวงพ่อปากแดงหรือวัดพรามณีเป็นวัดเก่าแก่ชื่อดังประจำจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อปากแดงนั่นเองซึ่งหลวงพ่อปากแดงนั้นก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสร้างด้วยโลหะสำริดหน้าตักกว้าง 49 นิ้วสูง 1 เมตรเป็นศิลปะสมัยล้านช้างค่ะแต่สิ่งที่เด่นเห็นสะดุดตานั่นก็คือที่ปากของหลวงพ่อมีสีแดงสดเหมือนมีผู้นำลิปสติกไปทาไว้ชาวบ้านจึงเรียกว่าหลวงพ่อปากแดงนั่นเอง ความศรัทธาและความเชื่อในการมาไหว้หลวงพ่อปากแดงนั้นชาวบ้านเชื่อกันว่าจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อจึงมีชื่อเสียงมากๆโดยเฉพาะการขอพรในเรื่องของโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองนั่นเองค่ะส่วนเคล็ดลับการไหว้ก็เพียงแค่มีกล้วยน้ำว้าหมากพลูดอกไม้น้ำแดงเท่านั้นก็พอค่ะขั้นแรกก็ให้ไปจุดธูปบูชากราบไหว้สักการะก่อนที่จะถวายหมากพลูดอกไม้กล้วยน้ำว้าจากนั้นก็ค่อยนำทองไปปิดที่องค์หลวงพ่อเพื่อเป็นการขอพรค่ะส่วนน้ำแดงนั้นแต่ก่อนเราไม่ได้ใช้น้ำแดงแต่จะใช้น้ำยาอุทัยเพราะมีความเชื่อกันว่าเมื่อถวายน้ำยาอุทัยไปปากของท่านก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพียงเท่านี้ก็สักการะขอพรหลวงพ่อปากแดงให้สมปรารถนาไปพร้อมๆกันได้เลยใครอยากไปขอพรท่านก็ไปกันได้ที่วัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
วันนี้วัดดังนะ
ใช่ค่ะสาธุนะเป็นเรื่องของความเชื่อมีโอกาสก็ไปกราบไหว้เพื่อความสบายใจกันได้นะคะ
สาธุครับ